I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เตรียมเปิดบ้านหลังใหม่สุดว้าวค่ะ บอกเลยว่าแค่ห้องรับแขกก็อลังการมากเวอร์ค่ะ
I can't focus.
สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่นักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และสามีหนุ่มยิว ฉัตรมงคล ได้ออกมาเผยข่าวดีทุ่มงบซื้อบ้านหลังใหม่ ไว้เป็นบ้านของครอบครัวเพื่อรับขวัญของน้องยูจิน ลูกสาวที่อีกไม่กี่เดือนก็จะได้ยนโฉมแล้วล่ะค่ะ
Just need to clear my head.
ล่าสุดค่ะสาวเจนนี่กับยิวก็ได้เตรียมเปิดบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งซื้อให้ชมกันเต็มๆในรายการตีท้ายครัวค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแค่ห้องรับแขกก็อลังการแล้วตกแต่งได้สวยงามเฟอร์นิเจอร์ปังๆ แถมยังดูอบอุ่นน่าอยู่มากค่ะ ส่วนบ้านใหม่ของสาวเจนนี่จะอลังการมากแค่ไหนก็ต้องรอติดตามชมกันในรายการค่ะ
With the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my head.